พี่ซ้ายก็ตัด ใส่กรรไกรอันใหญ่ตัด มันก็มันก็โล่งดีเด้ค่ะนี่ แต่ถ้าเกิดต้นสักมัน มันใหญ่กว่านี้นี่หญ้ามันสิเบิดเลยค่ะ
โอ้ย
หญ้ามันสิบ่เกิดเลย เอาอีกกิ่งนึงป้อม เออ นั่นแหละจ้ะ จ้ะ สวยแล้วจ้ะ เมื่อยกับเศร้าเศร้าผักสันตัว อันนี้หนาสดเลยเด้อค่ะ สาวไร่สักทองหน้าสดเมื่อยแล้วก็กินน้ำเด้อล่ะบัดนี้ หิวน้ำมานำ ปุ๊กปวดแขน ตรงคอ
โอ้นั่นแหละเฮ็ดบ่ได้
มันยังมันยังใส่การบ่ได้ดีปานใด เป็นไงมั่งคะ
ใส่
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย พี่สะใภ้น่ารักจ้ะค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ รอพี่ป้อมกันจะเข้า <laughs> เดี๋ยวคุยกับแม่แล้วเสร็จแล้วบัดนี้ แม่ถมแล้วนะฮักตัว เออ แล้วเบาดีดี พอแล้วก็เบาดีดี เดี๋ยวปุ๊กก็สิตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆก่อนบัดนี้ สวยแล้ว แดดเริ่มฮ้อน เริ่มเมื่อย เดี๋ยวจังพอกันไหมเด้อจ้า จบคลิปกันเด้อ สวัสดีจ้า